เคยเจอไหมกวงกวง เคยเจอละสิเชฟ
ใครเจอละสิ
เคยเจอละสิ
I need your help, cut please.
ครัว 5 ดาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเชฟแดเนียล
Madame Tuang
เรามาพบกันในรายการครัว
ห้าดาว
5 ดาวอีกแล้วค่ะ
<laughs>
ครัวซอง is very popular
Yes, so popular.
ตอนนี้
I don't, you know why? I don't really understand.
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า ครัวซอง
Croissant is one of the oldest bakeries
ใช่ แล้วครัวซองก็แบบว่าเรียกว่า popular มาก
in the world. <laughs>
Madame Tuang มีคลิปที่ทำครัวซองไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาต่อยอดจากคลิปที่ทำครัวซองเชฟแดเนียลจะมาสอนวิธีที่จะทำไส้ช็อกโกแลต
Ah.
filling แล้วก็การตกแต่งครัวซองให้หน้าตามันดูแบบน่ารับประทานมากขึ้น
Mm.
เอาว่างี้เราจะทำเป็นตัวช็อกโกแลตครัวซอง
Okay.
มา I ทำช็อกโกแลต filling you ทำ coating โอเคไหม
ก็ได้
โอเค มา
But okay, can.
เอาแยกไข่ก่อน แยกไข่
Check my. Okay. <laughs>
เชฟ
Yes. I soak gelatin quickly now.
โอเค ครับ
So we need gelatin for this recipe. When you use gelatin, make sure to keep in ice water.
เวลาแช่เจลาตินต้องแช่ในน้ำใส่น้ำแข็งนะคะ มันจะได้ไม่ละลายตัวเนื้อเจลาตินออกไป แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะต้มไอ้นี่ก่อน ต้มนม
Oh, you.
แล้วแยกไข่มาแยกไข่
Yeah, I yak. Here you go.
แล้วก็ไอก็จะใส่น้ำตาลลงไปในนี้
Good idea. You know, I will whip the whipping cream in the meantime.
Thank you sir. อันนี้ก็ตี อันนู้นก็ตี อันนี้มันเดือดแล้ว ไอก็จะใส่น้ำตาลลงไปตรงนี้ แล้วไอก็จะใส่โกโก้ลงไปตรงนี้
Go, go, go.
ผงโกโก้วันนี้นะคะใช้ทิวลิป อันนี้นะคะก็จะใช้เป็นสีเข้มแบบนี้นะคะ เป็นผงโกโก้ทิวลิปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีสีมาตรฐานสีเข้มดำเข้มหรือว่า super dark เราวันนี้เราใช้สีเข้มเพื่อที่จะให้ดูสีของตัวไส้ช็อกโกแลตเนี่ยน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ อันนี้เราจะใส่แป้งมาที่ในส่วนของไข่กับน้ำตาลนะคะ ใส่แป้งลงไปเลย แป้งข้าวโพดค่ะ เราจะใส่แป้งข้าวโพดไป
Corn starch.
cornstarch
Are you ready?
I'm ready.
The chocolate is coming.
แล้วก็เทลงในส่วนตรงนี้ ค่อยๆเท แล้วเราก็จะค่อยๆคน แล้วเราก็จะเอาไปกรอง แล้ว ก็
You can
คึก
cook.
เราจะต้มลักษณะที่ว่าต้องคนตลอด เพราะว่าเดี๋ยวต้มไปแป๊บเดียวค่ะ ครีมก็จะข้น เนื่องจากว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนของแป้งข้าวโพด ใส่เนยลงไปเลย
จัดไป
ก็ถ้าสมมติว่าแป้งมันไม่สุกเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบมีรสชาติของแป้งติดลิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจว่าแป้งเนี่ยมันสุก 100%
โอเค
ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
เวลาเราจะใส่เต้าเจลาตินเนี่ยเราจะต้องยกออกจากเตาก่อนแล้วก็ค่อยใส่ลงไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยใส่เจลาตินลงไปเวลาอยู่บนเตาเนี่ยตัวเจลาตินเนี่ยมันจะไปตกอยู่ตรงก้นหม้อแล้วมันก็จะทำให้ไหม้ไม่ละลายเอานะคะ ตอนนี้เราก็จะปิดฟิล์มเพื่อกันไม่ให้ไอ้เจ้าหน้าขนมของเราเนี่ยมันแห้ง แต่ว่าเวลาปิดฟิล์มเราต้องเอาฟิล์มเนี่ยแนบไปกับช็อกโกแลตของเราเลย ไม่งั้นมันจะมีอากาศอยู่ข้างใน มันก็ทำให้มันน่าจะแห้ง ไม่ดีหน้าแห้ง นี่นะคะ แล้วก็เราจะให้มันเย็นเร็วๆ
Perfect.
เราก็ใช้น้ำแข็งแช่ในอ่างน้ำแข็งแบบนี้ มันยังไม่เย็น เราไม่สามารถที่จะผสมกับตัวส่วนของวิปปิ้งครีมได้นะคะ เพราะว่าวิปปิ้งครีมของเราเนี่ยจะละลาย เชฟบอกว่าครัวซองเนี่ยมันมาจากประเทศออสเตรีย
Yeah.
ไม่ใช่มาจากฝรั่งเศสนะคะ คนคิดริเริ่มคนแรกเลย คือมาจากออสเตรีย มันจะเป็นแป้งลักษณะเป็นแป้งพับ ซึ่งมีการใช้แป้งแล้วก็เนยเนี่ยสลับกันพับไปพับมาพับไปพับมาจนทำให้มันเกิดเป็นชั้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 นของแป้ง และคำว่าครัวซองก็คือ crescent มา จา
Crescent Moon. Yeah.
ก
Austria, Vienna.
ออสเตรียเวียนนาเช่นเดียวกัน เราก็ปล่อยไอตัวช็อกโกแลตให้เขาหายร้อนก่อน
Okay.
แล้วก็จะมีวิปปิ้งครีม แต่ว่าได้แล้ว
Ditto, you prepared one already.
ใช่ เพราะว่าเวลาเราน้อย เพราะฉะนั้นก็เตรียมไว้เมื่อคืนแล้ว ก็จะใช้ตัวผงโกโก้แบบสีมาตรฐานนะคะ แต่ว่าวันนี้คิดว่าอยากจะลองทำสีเข้มให้ดูว่าเดี๋ยวออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็เลยใช้สีเข้มมาเป็นตรงนี้ เดี๋ยวพอไอ้นี่มันหายร้อนเดี๋ยวจะผสมให้ดูอีกทีนึงค่ะ
Here you go, please.
นี่
Thank you, very big.
โอเค
Okay.
Some activity, so maybe I'm lost energy นะนี่ สวยไหม
So as you can see, it have all the air inside. So very good to put the filling in here.
นี่นะคะ เราจะตัดไอตัวเปิดเป็นรูไว้ตรงนี้ ตัดเข้าไปข้างในเลยเพราะว่าเขาจะมีช่องทางโปร่งๆอยู่ข้างในครัวซองแล้วก็เราก็จะแหวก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 
And
รู
whack, whack,
แหวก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  แหวกแหวกแหวก
quack, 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 quack.
ข้างในแล้วเราก็จะบีบไส้ลงไป
And you can move the nozzle a little bit, see to get some.
ให้ ขยับ ขยับนิดหน่อยเพื่อที่จะให้ตัวไส้เนี่ยเข้าไปอยู่ตรงส่วนของกลาง
When it feels like this, you can feel already the weight
ตอนนี้คือ
quite different,
เราก็รู้สึกแล้ว
and that's enough already.
ว่าแบบมันจะหนักกว่าเดิมก็พอแล้ว
So it's about double the weight of this one, huh?
ประมาณว่าถ้าสมมติว่าครัวซองของเราเนี่ยน้ำหนัก50พอใส่ไส้เราก็ควรให้ประมาณ100กรัมเรียกว่าเท่าตัวค่ะนี่ก็เวลาตัดนะเราก็โอ๊ยข้างในมันโปร่งกลวงมากเลยอะ
Outside so beautiful and inside is hollow.
ข้างในกลวง
ใช่ไหม
ข้างในกลวงกลวงเคยเจอไหมกลวงกลวง เคยเจอละสิเชฟ
ใครเจอละสิ
เคยเจอละสิ
I need your help, cut please.
เชฟเคยเจอไหมกลวงกลวง
No, เชฟไม่รู้เรื่อง
อย่างนี้ไม่รู้เรื่อง Kitchen Care Daily Cleaning ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดครัวสูตร food grade ปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สามารถขจัดคราบไขมันและคราบสกปรกต่างๆออกจากพื้นผิวได้เป็นอย่างดี และมั่นใจได้ว่าสะอาด ปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้าง หาซื้อได้แล้ววันนี้ Kitchen Care Daily Cleaning เดี๋ยวเราก็จะมาทำส่วนของที่ coating ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะละลายตัวช็อกโกแลตนะคะ วันนี้จะมีตั้งแต่เป็น dark choc แล้วก็ white choc
We do two.
two two two
So we have the white compound and the
and dark
regular duck. Quack, quack.
dark chocolate compound ทิวลิปขั้นตอนของการละลายช็อกโกแลตเราก็ต้มน้ำให้เดือด
Quack, quack.
แล้วก็เอา dark chocolate compound นะคะ ใส่ในชามสแตนเลสแล้วก็ตั้งไปเลย แล้วก็อันนี้เป็น white chocolate compound นะคะ ของทิวลิปก็เช่นเดียวกัน
Normally when you do in the water should be fine, but if the bowl get too hot on the outside, careful to not burn the chocolate.
เอาละคะ ตอนนี้ในส่วนของช็อกโกแลต coating ของเราเนี่ยได้แล้ว ถ้าสมมติว่าบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเขาข้นเกินไป สามารถที่จะเติมน้ำมันพืชลงไปได้ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความเหลวประมาณเท่านี้
And don't make it too hot now. Slowly and longer,
I see.
not hot, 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 because once the chocolate burn. Okay, so it's actually very simple. You take the croissant like this, and we just dip it in there. Whoop, whoop, whoop. Shake off some chocolate that we don't want, some excess.
Excess.
And then we just put it on the rack, similar to the other one, also in the dark chocolate.
Dip
แล้วก็
and set it.
นี่ is almost set นะ
And then we can decorate it on top as well. We prepared some almond slice, some gold flakes.
เราต้องทำในขณะที่ตัวช็อกโกแลตเนี่ยยังมีความร้อนอยู่นะคะ หรือว่าอุ่นๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเกิดแบบเซ็ตตัวไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เอากลับมาใส่บนหม้อที่มีน้ำร้อนแบบนี้ต้มอีกแป๊บเดียวก็คนๆให้ละลายก็ได้ค่ะ
We just put some stripes here.
นี่สวยงาม
Up.
เราก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ด้วยอัล มอนด์
So you can arrange it a little bit. Some almond slice on there. Okay.
เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณครับ อันนี้นะคะ กลับมาตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือตัวช็อกโกแลตของเราเนี่ยมันไม่ร้อนแล้ว เราก็จะเอาที่ข้างบนทิ้งไป แล้วก็ตีนิดหน่อย ตีให้เขาฟื้นคืนชีพมานิดหน่อย แล้วเราก็จะเอาส่วนของวิปครีมตีลงไปนิดนึง
Yummy.
เสร็จแล้ว โอเค นี่นะคะ เราก็จะได้ไส้เหมือนกับที่ตะกี้เตรียมไว้ให้ดู แต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต compound สีก็จะเข้มขึ้นกว่าอันนั้นนิดนึง นี่เราก็ได้แล้วนี่นะคะ โอเค เราก็จะเก็บนี้ในตู้เย็นพักไว้เพื่อที่จะเข้าสู่ขบวนการใส่ไส้เข้าไปอยู่ในครัวซองตามที่กี้เชฟดูปะ
Okay, let's cut one. Do you want to see inside?
Yes เราก็จะตัดให้ดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นไง ว้า ว
That's yummy. Enjoy. It's gonna be messy, I tell you. It should be messy.
อร่อยเนาะ
โอ้ <laughs> Very good.
อยากทำแบบนี้สั่งครัวซองมาดามแล้วก็ไป top ช็อกโกแลตเอง
ได้
หรือไม่อยากทำเลยก็สั่งช็อกโกแลตครัวซองของ Madame Tuang ก็ได้นะคะ
<laughs> Very good.
โอเค
อร่อยมาก
กลับมาพบกันใหม่ในครัว 5 ดาว
5 ดา ว บ๊ายบาย
กับเชฟแดเนียลมาดามตวงอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาดามตวง Inspiring Culinary.